เอ๊ะอ้าว เฮ้ย นี่มันก็6 โมงกว่าแล้ว ทำไมดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่หน้ามาอีกอะขี้เซาจริงๆเลยอะ อ้าวมิสเตอร์บี
อ้าวโต้งสบายดีไหมเช้าๆอย่างเนี้ยมาทานข้าวด้วยกันก่อนสิ
อืม จะดีเหรอ เฮ้ย
ดีสิ มิสเตอร์บีบอกว่าอาหารเช้าเป็นเรื่องสำคัญที่ลืมไม่ได้นะ
ใช่เพราะอาหารเช้าช่วยให้ร่างกายและสมองพร้อมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและยังช่วยป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วย อ้าวดวงอาทิตย์เขาอิ่มแล้วอ่ะพร้อมทำงานได้แล้วโต้งล่ะยังจะขันอยู่เปล่า
เฮ้ย ขันสิ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
คณะกรรมการตรวจสอบทุเรียนอ่อนสุ่มตรวจพ่อค้าตัดทุเรียนหมอนทอง 5 ตันพบเป็นทุเรียนอ่อนทั้งหมดควบคุมตัวส่งตำรวจดำเนิน จังหวัดตราดตั้งจุดตรวจทุเรียนสกัดทุเรียนอ่อนหลังมีชาวบ้านร้องพ่อค้าตัดทุเรียนอ่อนขาย เจ้าหน้าที่ศูนย์แจ้งเรือประมงเข้าออกบ้านหาดเล็กร่วมหน่วยงานต่างๆตรวจสอบเรือประมง คณะกรรมการตรวจสอบทุเรียนอ่อนสุ่มตรวจพ่อค้าตัดทุเรียนหมอนทอง 5 ตันพบเป็นทุเรียนอ่อนทั้งหมดควบคุมตัวส่งตำรวจดำเนินคดีเมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 28 มีนาคม 2560 ที่จุดตรวจคุณภาพทุเรียนที่ตั้งอยู่บริเวณถนนสุขุมวิทขาออกด่านท่าจอดตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดคณะกรรมการตรวจสอบคุณภาพทุเรียนอำเภอเขาสมิงนำโดยนายกฤษณะอยู่สุขนายอำเภอเขาสมิงพร้อมด้วยนายทิตินันประเทืองคุณปลัดอำเภอนายวันชัยเจริญใจเกษตรอำเภอเขาสมิงและเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารได้ร่วมกันตั้งจุดตรวจสอบคุณภาพทุเรียนเพื่อเป็นการป้องกันผลผลิตด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดนายวันชัยกล่าวว่าจากการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้มีนโยบายในการเข้มงวดไม่ให้มีการลักลอบตัดและค้าทุเรียนอ่อนเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ทางจังหวัดได้รับความเสียหายโดยเฉพาะทุเรียนที่มาจากสวนของชาวตราดจึงได้มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดตรวจสอบทุเรียนขึ้น ที่บริเวณด่านท่าจอดและที่ด่านตรวจตู้ยามบ้านนาแกงตำบลประณีตอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดซึ่งผลการตรวจสอบพบรถยนต์กระบะ 5 คันพบว่าแต่ละคันบรรทุกทุเรียนหมอนทองมาเต็มคันน้ำหนักรวมคันละ 1 ตันรวมทั้งหมด 5 ตันทางจังหวัดจึงได้เรียกตรวจสอบและทำการสุ่มตรวจเบื้องต้นพบว่าเป็นทุเรียนอ่อนหรือทุเรียนด้อยคุณภาพที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่ตั้งไว้ 32% โดยวัดค่าเปอร์เซ็นต์แป้งได้สูงสุด 22.2% และต่ำสุด 14.3% ได้ทำการตรวจยึดทุเรียนจำนวน 5 ตันพร้อมรถกระบะรวมทั้งพ่อค้าจากจังหวัดตราดจันทบุรีและยโสธรนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงดำเนินคดีต่อไป จังหวัดตราดตั้งจุดตรวจทุเรียนสกัดทุเรียนอ่อนหลังมีชาวบ้านร้องพ่อค้าตัดทุเรียนอ่อนขาย เวลา 14:30 น.วันที่ 28 มีนาคม 2560 ที่ตู้ยามเทพประธานตำบลห้วงน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดตราดนายโอภาสชอบรถเกษตรอำเภอเมืองตราดพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองตราดทหารตำรวจร่วมกันตั้งด่านตรวจสอบคุณภาพทุเรียนด้อยคุณภาพหรือทุเรียนอ่อนสำหรับการตั้งด่านตรวจในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีประชาชนโทรศัพท์ร้องเรียนมายังจังหวัดตราดว่ามีการลักลอบตัดทุเรียนอ่อนส่งขายตลาดและมีการขนส่งทุเรียนอ่อนในช่วงเวลากลางคืนเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่รัฐ โดยเจ้าหน้าที่ได้เรียกตรวจสอบรถบรรทุกทุเรียนทุกคันเพื่อตรวจสอบทุเรียนที่อยู่บนรถด้วยตาเปล่าก่อนหากสีผิวทุเรียนมีความผิดปกติที่คาดว่าจะเป็นทุเรียนด้อยคุณภาพก็จะสุ่มตรวจทุเรียนที่อยู่ในรถโดยใช้วิธีผ่าพิสูจน์เนื้อทุเรียนตรวจวัดคุณภาพแป้งว่ามีค่าต่ำกว่ามาตรฐานหรือไม่แต่ระหว่างการตั้งด่านตรวจสอบไม่พบทุเรียนด้อยคุณภาพแต่อย่างใด เจ้าของสวนทุเรียนรายหนึ่งในตำบลอ่าวใหญ่ที่ถูกเจ้าหน้าที่เรียกตรวจสอบกล่าวว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เจ้าหน้าที่สุ่มตรวจสอบทุเรียนแต่ตั้งจุดตรวจสอบผิดที่ถ้าต้องการตรวจสอบหรือจับกลุ่มผู้กระทำผิดจริงๆที่ตัดทุเรียนอ่อนขายต้องไปตรวจที่ต้นทางเลยหรือสวนทุเรียนจะดีกว่ามาตั้งด่านตรวจเพราะการตั้งด่านตรวจจะไม่ได้ผลพ่อค้าจะอาศัยช่วงจังหวะที่เลิกด่านคอยขนทุเรียนออกจากสวนหลีกเลี่ยงการตรวจสอบเป็นต้น
กับที่เขามาตรวจทุเรียนอ่อนนี่พี่มองยังไง
ดีสิครับ แต่ทำให้มันเกาให้ถูกที่คัน เกาแล้วไม่ถูกที่คันอ่ะ ใช่ไหมคันหัวไปเกาขา ปะโถไปทำอะไรได้อะ ตอนนี้มันต้องจัดการหมอนเพราะหมอนเป็นเศรษฐกิจอันดับหนึ่งไอ้ชะนีเนี่ยมันมีกิ๊กกิ๊กกักกักเอง หมอนเนี่ยสำคัญที่สุด หมอนทองเนี่ย
มีตอนนี้มีคนตัดทุเรียนอ่อนออกมาขาย
โอ้โห ผมไม่รู้อ่ะเขาไปได้อ่ะ เขาไม่ได้ผมไม่ใหญ่ลงใหญ่อ่ะกลัวอะไรอ่ะอ๋อมาสิพี่ครับพี่ครับเอาทุเรียนมั่งกระตังมั่งมันมีทั้งนั้นในวงการเนี่ย ชาวสวนน่ะไม่รู้หรอกแต่ผมมันมีเพื่อนส่งออก ผมเลยไม่ซีเรียสไงยังไงผมก็ขายได้ ผมไม่ค่อยซีเรียส ไม่มีอะไรไม่มีอะไรตอนนี้กำลังเล่นหมอน ถ้าเก่งจริงบุกหมอนไปเลย
ด้านนายโอภาสชอบรถเกษตรอำเภอเมืองตราดกล่าวว่าหลังจากได้มีการร้องเรียนมายังจังหวัดตราดนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้สั่งการให้เกษตรจังหวัดตราดตั้งจุดตรวจสอบทุเรียนทั่วทั้งจังหวัดตราดเพื่อสกัดการนำทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดโดยเจ้าหน้าที่จะสุ่มตรวจสอบรถบรรทุกทุเรียนทุกคันถ้าพบทุเรียนด้อยคุณภาพไม่มากก็จะมีการยึดไว้พร้อมตักเตือนเพราะถือว่าการตัดทุเรียนจะมีการปะปนกันมาเป็นส่วนน้อยกับทุเรียนแก่แต่ถ้าตรวจสอบพบทุเรียนด้อยคุณภาพมากจะดำเนินการตามกฎหมายทันทีเพราะถือว่ามีเจตนาที่จะนำทุเรียนด้อยคุณภาพออกไปจำหน่าย
เฝ้าระวังพื้นที่อย่างที่ผมว่าพื้นที่เป้าหมายที่ทุเรียนจะออกก่อนเนี่ย บางทีมันอาจจะ มันกลัวเรากลัว เราก็ไม่ได้ว่าที่คนตัดจะตัดอ่อน แต่บางที เพราะการตัดทุเรียนบางครั้งเนี่ยตัดมาเป็นคันรถเนี่ย มันมีพลาด โดยไม่ได้เจตนามีครับแต่ถ้าว่าเจตนาเนี่ยเราคงไม่ปล่อย เราต้องปฏิบัติตามหน้าที่ครับผม
เราจะมีการตักเตือนก่อนไหมถ้าเกิดเจอทุเรียนอ่อน
เราก็อาจจะ
หรือว่าจับ
ตรวจยึดของกลางที่มาของไม่ดีออกสู่ท้องตลาดจดทะเบียนรถ แล้วก็เตือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเราเจอรอบสองอีกอะไรอย่างเงี้ยโดยเจตนาหรือไม่ก็ต้องอยู่ในดุลพินิจอีกทีนึง เราพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดเพราะว่า ช่วยเหลือกันนะเหมือนกันช่วยเหลือเกษตรกรนะครับมันเนี่ยเหมือนช่วยเหลือด้วยเพราะชุดหลังทุเรียนเราก็พอสมควรงั้นก็ ตัดออกไปปลายทางไม่ดีผู้บริโภคกินแล้วไม่ดีมันก็อาจจะทำให้ตลาดมันตายมันอืดอะไรประมาณนั้นนะครับผม
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 90 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดขอเชิญร่วมงาน 111 ปีตราดรำลึกน้อมสำนึกภักดีจักรีวงศ์ 23-27 มีนาคม 2560 ณ บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลาร้อยปีตราดรำลึก และบริเวณสนามหลวงจังหวัดตราด ร่วมทำบุญเมืองถวายเครื่องไทยธรรม รำถวายเสด็จพ่อรอ5ชมริ้วขบวนตามรอยเสด็จบนเส้นทางท่าเรือจ้าง สู่สนามหลวงตราด การแสดงแสงสีเสียงเทิดพระเกียรติ 111 ปีตราดรำลึกกับพระมหากรุณาธิคุณของสามรัชกาลแห่งราชวงศ์จักรี พร้อมสัมผัสวิถีของชาวตราด ผ่านการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน อาหารพื้นเมืองที่หลากหลาย 23 ถึง 27 มีนาคม 2560 นี้ ร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของราชวงศ์จักรีที่มีต่อชาวตราด ในงานวันตราดรำลึกที่จังหวัดตราด
เจ้าหน้าที่ศูนย์แจ้งเรือประมงเข้าออกบ้านหาดเล็กร่วมหน่วยงานต่างๆตรวจสอบเรือประมงเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำตรวจสอบบัตรแรงงานต่างด้าวในการแจ้งเข้าออกเรือประมงพร้อมด้วยแจกใบพับบันทึกการทำประมงของเรือประมงพาณิชย์พุทธศักราช 2560 นางสาวสุธาสินีมนูปัชญาพรนักวิชาการประมงปฏิบัติการร่วมกับพันจ่าเอกวรเนตรอุทัยนิตทหารเรือประจำศูนย์แจ้งเรือเข้าออกบ้านหาดเล็กร่วมกันตรวจสอบแรงงานต่างด้าวในการเข้าออกและตรวจสอบบัตรแรงงานต่างด้าวเช็คจำนวนเข้าออกให้ถูกต้องสำหรับการออกตรวจสอบในครั้งนี้เพื่อดูความถูกต้องในเรื่องเอกสารและบัตรแรงงานการทำประมงทั้งในเรื่องใบอนุญาตการทำประมงความถูกต้องของแรงงานประมงว่ามีบัตรถูกต้องหรือไม่ซึ่งเป็นการตรวจสอบแบบรายบุคคลพันจ่าเอกวรเนตรอุทัยนิตทหารเรือประจำศูนย์แจ้งเรือเข้าออกบ้านหาดเล็กกล่าวว่าการตรวจสอบเรือเข้าออกเป็นประจำแบบนี้ก็เพราะไม่ให้แรงงานที่ทำผิดกฎหมายมาลักลอบทำการประมงได้และต้องตรวจทุกครั้งในการเข้าออกเพราะว่าอาจจะมีเลขบัตรไม่ตรงกับเลขบัตรสีชมพูได้จึงต้องมีการตรวจสอบทั้งขาเข้าและขาออกในการทำการประมง นางสาวสุธาสินีมนูปัชญาพรนักวิชาการประมงปฏิบัติการได้กล่าวว่าในการแจกใบพับครั้งนี้เกี่ยวกับการทำประมงเรื่องกำหนดรูปแบบสมุดบันทึกการทำประมงระยะเวลาและวิธีการรายงานสมุดบันทึกการทำประมงของเรือประมงพาณิชย์พุทธศักราช 2560 เพื่อให้ผู้ได้รับใบอนุญาตการทำประมงพาณิชย์ที่ใช้เรือขนาดตั้งแต่ 30 ตันกอตขึ้นไปและผู้ได้รับใบอนุญาตการทำประมงพาณิชย์ที่ใช้เรือตั้งแต่ 10 ตันกอตขึ้นไปที่ใช้เครื่องมือการทำประมงประเภทอวนลากอวนล้อมจับและอวนครอบปลากระตักซึ่งออกไปทำประมงพาณิชย์จัดทำสมุดบันทึกการทำประมงตามรูปแบบท้ายประกาศนี้รายงานสมุดบันทึกการทำประมงที่ได้บันทึกสำหรับเที่ยวนั้นให้แก่กรมประมงทุกครั้งที่นำเรือเข้าเทียบท่าเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและสอบถามได้ที่ศูนย์แจ้งเรือเข้าออกบ้านหาดเล็กได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จังหวัดตราดชื่นชมนักเรียนโรงเรียนตราดตระการคุณเก็บกระเป๋าสตางค์ได้นำส่งคืนเจ้าของที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราดนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดมอบเกียรติบัตรของจังหวัดตราดให้กับนายกิตติศักดิ์ปัญจกูลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/3 โรงเรียนตราดตระการคุณเพื่อเป็นการแสดงว่าเป็นผู้มีความประพฤติดีเหมาะสมในการเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็กและเยาวชนผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าตามที่จังหวัดตราดได้จัดงานวันตราดรำลึกเป็นประจำทุกปีเพื่อให้ชาวตราดได้น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและพระปรีชาญาณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ซึ่งในวันที่ 23 มีนาคม 2560 เวลาประมาณ 17 นาฬิกาจังหวัดตราดได้จัดทำพิธีเปิดการแสดงริ้วขบวนบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 และในช่วงเวลาเดียวกันนายกิตติศักดิ์ปัญจกูลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/3 โรงเรียนตราดตระการคุณได้เก็บกระเป๋าสตางค์ของผู้มาร่วมงานได้และส่งคืนแก่เจ้าของซึ่งถือว่าเป็นเยาวชนที่มีความประพฤติดีสมควรเป็นแบบอย่างในด้านความซื่อสัตย์สมควรที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเด็กและเยาวชนเป็นอย่างยิ่งทางจังหวัดจึงได้จัดทำเกียรติบัตรแสดงความชื่นชมเพื่อมอบให้กับเยาวชนในครั้งนี้ขึ้น